11 line up ตัวจริงทีมชาติไทย พบเติร์กเมนิสถาน ในการแข่งขันฟุตบอล AFC Asian Cup 2027 ในรอบ Qualification นัดที่ 2 โดยได้แก่เบอร์ 1 ปฏิวัติคำไหม เป็นผู้รักษาประตู เบอร์ 4 เอเลียส ดอเลาะ เบอร์ 5 ชินภัทร ลีออก เบอร์ 8 พิรดล ฉ่ำรัศมี เบอร์ 9 สุภชัยใจเด็ด เบอร์ 12 อิรฟาน ดอเลาะ เบอร์ 13 เจริญศักดิ์วงกร เบอร์ 17 เอกนิษฐ์ปัญญา เบอร์ 18 ชนาธิป สงกสิน เป็นกัปตันทีม เบอร์ 21 สุพนันท์บุรีรัตน์ เบอร์ 22 วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ โดยการแข่งขันระหว่างเติร์กเมนิสถานพบกับไทย จะมีขึ้นในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ที่สนามอัสกาบัตสเตเดียม ประเทศเติร์กเมนิสถาน สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN